นี่ดูลีลาแบบนี้คนจะไม่ชอบได้ไงครับ
แน่นอน อะไรเว้ย
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว โอ้ซุปเปอร์เล็กนี่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ
ใช่ซุปเปอร์เล็กใหญ่กว่าฮะ เอ้ย เอ้ย รถ รถถังเว้ยเอาเว้ย ไม่เข้าหรอกฮะไม่เข้าฮะ เอ้ย เอ้ย ทำติดนะทำติดนะไม่ยอมฮะ โดนอ้าวโดนกระหน่ำจับไปฮะ
โอ้แต่ช่วงชกในรถถังเสียเปรียบเยอะนะครับ
ใช่ แน่นตับ เฮ้ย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 
จังหวะฝีมือดูครับ จังหวะฝีมือ
พี่ถังว่ะ เฮ้ย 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 พี่ถังเฮ้ยพี่ถังเฮ้ยพี่ถังพี่ถัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ถังพี่ถังพี่ถัง
รถถัง ซุปเปอร์เล็กแตกแล้วครับซุปเปอร์เล็กแตกแล้ว
แตกแล้วเว้ย
เออเออ
รถถังรถถังเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย yes
โอ้ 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 โอ้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เดี๋ยวมันออกขึ้นทุกอะไรกันมันเป็นราชาซอกอยู่แล้ว มันไม่เคยโดนซอกแรกอ่ะ
เฮ้ย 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 นั่นแหละ
โคตรมันครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่กูพี่กู เอาเอามันไป เอาอีกเอาอีกรถถัง
แตก แตกไปไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สวยสวย สวยสวย
ผมก็จังหวะฝีมือรถถังสุดยอดครับ
นั่นแหละนั่นแหละนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ รถถังไม่ยอมนี่ไง พี่ถัง พี่ถัง
รถถังบอกว่าเตะได้เตะไปอย่าให้เข้าวงใน ถ้าเข้าวงในเป็นของผม
พี่ถัง เฮ้ย โอ้ยบอกสวยนี่พี่ถัง เอ้ย โอเค
ว้าวโอ้โห รถถัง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 รถ
โอ้ ยกสองยกสองนะยกสอง เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย เขาหัวเปลี่ยนสีแล้ว เฮ้ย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  ดันไว้พี่ถังดันไว้พี่ดันไว้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรยอมเจ็บคอวันนี้บอกเลย เอ้ย ไปพี่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อุ้ยหมดดีพี่
โอ้ช่วงชกนี่ต้องยอมรับนะว่ารถถังเป็นรองเยอะนะครับ
เอาฮะเอาฮะ เริ่มมีเชิงกันแล้วฮะเริ่มมีเชิงกันแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ย นี่เข้าวงในแล้ว เข้าวงในแล้วพี่ถังกู
รถถังบอกอย่าให้เข้าวงในถ้าวงในนี่เป็นของผม
เอาฮะดันฮะดันฮะเออนั่นแหละหมัดซ้าย หมัดซ้ายนั่นแหละหมัดซ้ายหมัดซ้ายพุ่งลงไป
เออ
พุ่งลงไป เฮ้ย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 
แผลโคตรน่ากลัว
เออโอ้โหแหม ไปลง TikTok ได้ไหมเนี่ย ลงลง TikTok
แตก
ลงได้
นี่โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์โชว์
เจาะไม่เข้ายังไงก็เจาะที่หลังไม่เข้า เฮ้ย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  ครับมีโซซัสโซเซเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอดกันแล้วโอ้ย แลก แลก
มันแน่นอนครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นเอาขึ้น แยกก่อนแยกก่อน
ไฟนี้ครับโอ้โหสุดยอด
แยกก่อน
ถึงแม้ว่าไม่ได้ชิงแชมป์โลกครับแต่ว่าต่อยเต็มที่ทั้งคู่ครับ
สู้สู้พี่ดังสู้
เอากลับแน่เอากลับแน่
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
เอาแล้วรถถังเอาแล้ว โคตรมันโคตรมันครับใครบอกว่าไฟนี้ไม่ชิงแชมป์โลกแล้วจะไม่มันไม่จริงครับโคตรมันครับ